สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ สำหรับช่องนิยายวายเสียงช่องนี้ที่นำพานิยายวายสนุกสนุกครบรสมาอ่านให้ได้ฟังกันนะครับ สำหรับวันนี้หัวใจเหมราชเสนอเป็น บทที่สิบนะครับ ก็เดินทางมาถึงครึ่งเรื่องกันแล้วนะครับ เป็นนิยายวายเรื่องสั้นๆที่มีแค่ ยี่สิบ ตอนนะครับ ช่วงหลังๆมานี้ปริยวิทย์ก็จะแต่ง แต่ละเรื่องไม่ได้เยอะไม่ได้มีหลายตอนนะครับ เนื่องจากไม่สะดวกเท่าไหร่ที่ จะ มาเขียนนิยายยาวๆเหมือนเมื่อก่อนนะครับ การทำงานไปด้วยและแต่งนิยายไปด้วยก็ เป็นอุปสรรค พอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นแต่ละเรื่องก็จะพยายามเขียนให้รวบรัดและก็ จบไว ขึ้นกว่า เรื่องแรกๆที่เขียนเอาไว้นะครับ หัวใจเหมราชบทที่สิบ เรือนหอของเหมราช โปรดติดตามรับฟังกันได้แล้วครับ การป้อนยาโดยปราศจากอาภรณ์บนร่างกาย เกิดขึ้นแล้วทั้งคืน เสียงครวญครางสลับกับเสียงลมหายใจเข้าออก ดังระรัวรั่น ท่วมห้องไปหมด จนวันนี้ เหมราชถึงได้รู้ว่า เขาเอง ก็ปรารถนาในตัวของเข็มขิม จนจวนเจียนแทบขาดใจแล้วเช่นกัน เสียงหอบหายใจกระเส่าของสองร่าง ดังเข้าไปอยู่แม้กระทั่งในความฝัน จนกระทั่งตอนนี้ เข็มขิมยังรู้สึกว่า มันยังดังอยู่ใกล้ๆ ในขณะนี้เลยเวลาอาหารเช้าไปแล้ว เกือบครึ่งชั่วโมง ร่างบางเล็ก ยังคงนอนหายใจยืดยาว อยู่บนที่นอนกว้าง ยังไม่ตื่นเลยเจ้าค่ะนายท่าน อืม ไปกระซิบถามเสียหน่อย ว่าหิวหรือไม่ เจ้าค่ะ น้อยเดินออกมาจากห้องหนังสือของเหมราช ตรงดิ่งไปยังห้องนอนที่อยู่ติดกัน ไปถึงที่ได้ก็ทรุดตัวลงนั่งคุกเข่า พลางกระซิบถามข้างหูของคนที่นอนหลับฝันหวานอยู่บนเตียง แต่ทว่า เจ้าเด็กร่างกายไม่สมประกอบ กลับไม่ยอมตอบอะไร ซ้ำยังพลิกหน้าหนีไปอีกทาง อย่างน่าหมั่นเขี้ยว ไม่ยอมตอบอะไรเลยเจ้าค่ะนายท่าน ไม่ยอมขยับตัวเลยเหรอ ขยับเจ้าค่ะ เอ่อ แต่ขยับหน้าหนีไปอีกทาง แล้วก็หลับต่อเจ้าค่ะ <laughs> เจ้าเด็กคนนี้นี่นะ เหมราชพับเอกสารที่อยู่ในมือ แม้แต่งานสำคัญที่อยู่ตรงหน้า ก็ยังยอมละทิ้งได้ ก่อนจะลุกขึ้นยืน แล้วเดินเข้าไปหาเจ้าสาวที่เพิ่งเข้าเรือนหอด้วยกัน เมื่อคืนทันที เข็มขิม เข็มขิม ขิมครับ อืม ครับ ความพูดจบก็พลิกตัวไปมาของเข็มขิมนั้น มันช่างน่าเอ็นดูหนักหนา นับสิบปีแล้ว ที่เหมราชไม่ได้สัมผัสกับรสกามา เกือบลืมไปแล้ว ว่ารสชาติของมันหอมหวานปานใด เข็มขิมครับ สายมากแล้ว หากยังไม่ลุกมากินอะไรเสียบ้าง จะทำให้ปวดท้องเอาได้นะ อืม กินโจ๊กร้อนๆดีหรือไม่ ไม่หิว งั้น อยากกินสิ่งใด อืม ไม่หิวสิ่งใดเลยขอรับ งั้นฉันจะออกไปทำธุระข้างนอก แล้วทิ้งให้เธออยู่กับน้อยตามลำพัง
ไม่เอาขอรับ <laughs> ไม่เอาขอรับ
เข็มขิมดีดตัวลุกขึ้นนั่งด้วยความไวแสง นิ้วมือเล็กขยี้สองตากลมโตไปมาทั้งสองข้าง ผ้าห่มนวมผืนหนา หลุดรุ่ยออกจากร่างกายเกือบทั้งหมด เหลือปกคลุมไว้เพียงส่วนที่สำคัญเท่านั้น พลางเปล่งเสียงงอแง ไม่ฟังเสียงใครหน้าไหน ราวกับเด็กอมมือ หากไม่อยากให้ฉันไป ก็หยุดร้องงอแง แล้วลืมตาขึ้นมองหน้าฉันเสีย เหมราชจดมองเจ้าของใบหน้าบูดเบี้ยว ที่กำลังเปล่งเสียงร้องไห้ อีกฝ่ายสะอื้นแรงจนไหล่สั่น สะเทือนเป็นจังหวะ อย่างควบคุมร่างกายไม่อยู่ เมื่อคืนยังกกกอดนวลเนียกันอย่างกับที่ผู้ใหญ่เขาทำกันอยู่เลย แต่บัดนี้กลับกลายเป็นร่างของเจ้าสาวอายุสองขวบเสียแล้ว ใครกันที่เข้าห้องหอกับฉันเมื่อคืน
เข็มขิมขอรับ
<laughs> หยุดร้องไห้เสีย เป็นเจ้าสาวที่ขี้ริ้วขี้เหร่เสียจริง
เข็มขิมขี้แรงหรือขอรับ
โอ้ หยุดร้องเถอะนะ ฉันไม่ไปไหนแล้ว เข็มขิมขยับกายเข้าไปซุกไซ ภายใต้อกอุ่นของเหมราชอย่างลืมตัวไปเลย ว่าร่างกายของตัวเองนั้น พิการส่วนขา แม้กระทั่งน้อยเองก็เผลอร้องตามเสียงหลงลั่น ด้วยความประหลาดใจ
อุ๊ย คุณเข็มขิม ขยับตัวเองได้
และมันก็เป็นเพราะเสียงร้องของน้อย ที่ทำให้ทั้งคู่สะดุ้งตื่นได้สติ เกือบไปแล้วที่ริมฝีปากของทั้งสองคน เกือบจะได้สัมผัสกันอีกครั้ง จริงด้วยสิ ไหนลองขยับตัวให้ฉันดูหน่อยสิ ท่ามกลาง ความลุ้นระทึกของเหมราช กับสาวใช้คนเก่าแก่ ที่นั่งอยู่กับพื้นข้างล่าง สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้ มันช่างตรงกันข้ามกับบรรยากาศที่ตื่นเต้น เข็มขิมแน่นิ่งอยู่กับที่ ราวกับตอไม้ที่ตายไปแล้ว วงเล็บ ตายไปแล้วนับพันปี สิ่งที่น้องคิดอยู่ในหัวก็คือ สิ่งใดคือการลองขยับตัวให้ฉันดูหน่อยสิ เพราะร่างกายส่วนที่เป็นท่อนขาทั้งสองข้าง คือส่วนที่หัวใจและเสี้ยวสมอง ไม่เคยได้สั่งการ ให้ขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวเลยแม้แต่ครั้งเดียว ตั้งแต่เกิดมา เอ่อ คุณเข็มขิมเจ้าขา เหมราชพิจารณาดูอยู่ได้แค่ครู่หนึ่ง ก็คว้าเอาโทรศัพท์มากดโทรออกไป หาคุณหมอประจำตระกูล เสนีวุฒิพงษ์ไพศาล จากนั้นเพียงแค่ไม่กี่อึดใจ หมอธีรเดชก็ตรงดิ่งเข้ามาในบ้าน ด้วยหน้าตาที่ตื่นเต้นเช่นกัน เดินได้แล้วเหรอครับคุณเข็มขิม พะ พะผม คือ ทำไมถึงเอาแต่ส่ายหน้าไปมาล่ะครับ ไม่ต้องเขินหรอกนะครับ ไหนลองเดินให้ผมดูหน่อยสิ
คือผมไม่ได้ เดินได้ซะหน่อย
เอา ทำไมล่ะครับ ไหนเหมราชบอกว่า ฉันไม่ได้พูดอะไรออกไปในแบบที่นายคิด นี่นาย ฉัน เจ้านาย ครับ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 ท่านเหมราช ผู้ไม่เคยทำอะไรผิดครับ เฮ้ย เมื่อก่อนหน้านี้นายโทรตามฉัน โทรตามกระผม ยิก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  บอกว่าเมียของนายท่านเดินได้แล้ว กระผมก็รีบดิ่งมา เลยแบบขับรถชนใครตายก็ไม่ยอมจอด ที่ไหนได้ นี่นายท่านโกหกหลอกลวงกับผมอย่างนั้นเหรอขอรับ เฮ้ย แต่เมื่อกี้คุณเข็มขิมขยับตัวลุกขึ้นนั่งได้เองจริงๆนะเจ้าคะ น้อยเป็นพยานได้เจ้าค่ะ เอ๊ะ จริงเหรอครับคุณเข็มขิม แม้ในขณะนี้ เข็มขิมก็ยังคงเป็นตอไม้ที่ตายแล้วอยู่ได้ซ้ำซาก เพราะท่ามกลางความตื่นเต้นนี้ ร่างบางยังคงตกตะลึงและสับสนกับคำพูดของคุณหมอที่บอกว่า เหมราชรีบโทรตามให้อีกฝ่ายเข้ามาดูอาการของเมีย ที่เดินได้แล้วของตัวเอง วงเล็บ เมีย เท่ากับ เข็มขิม อย่างนั้นหรือ ความนิ่งเงียบ เพราะความอึ้งจนน่าเอ็นดูของเจ้าสาว ที่เพิ่งได้ร่วมหอ กับเจ้าบ่าว หลังจากที่ผ่านงานแต่งมาแล้วเกือบสองเดือนสามเดือนเห็นจะได้ เรียกได้ว่าเป็นการร่วมเรียงเคียงหมอนกับใครสักคน เป็นครั้งแรกในชีวิตของเข็มขิมอีกต่างหาก ใบหน้าของเจ้าสาวของเหมราชในขณะนี้ แดงกล่ำเป็นลูกตำลึงสุกงอมก็ไม่ปาน เล่นเอาหัวใจของชายหนุ่มวัยสี่สิบกะลัด ก็ถึงกับสั่นไหวตามไปด้วย ไอ้ครั้นจะเอ่ยถามถึงสารทุกข์สุขดิบของเด็กแก้มแดงคนนี้ ต่อหน้าผู้คนหมู่มาก มันก็กระไรอยู่ กลัวใครเขาจะหาว่า เพราะเป็นเจ้าสาวคนนี้ถึงได้กล้าทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อน วงเล็บ กะอีแค่เหมราชจะเป็นห่วงใครสักคน ก็ถือว่ายากในสายตาของใครต่อใครแล้ว ยังนับว่าเป็นเรื่องที่ไม่คุ้นชินเอาเสียเลย ผมขอตรวจขาทั้งสองข้าง ของคุณเข็มขิมหน่อยจะได้ไหมครับ งั้นให้น้อย ได้พาเธอไปดูแลร่างกายในห้องน้ำ ซะก่อนเถอะนะ เดี๋ยวฉันกับหมอธีรเดช จะออกไปรอด้านนอก เด็กตัวเล็ก นั่งบีบมือตัวเองแน่น ราวกับมีความคิดคับแค้นในใจ อย่างยากที่จะอธิบาย ออกมาเป็นคำพูดได้ ถ้าให้เหมราชเดาก็คงหนีไม่พ้น เป็นเรื่องที่ทำให้อีกฝ่ายหนึ่งนั้น ดีดตัวลุกขึ้นนั่งด้วยตัวเองเป็นแน่ คนเก่ง ฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ไปไหน จะรอเธออยู่ด้านนอก จนกว่าเธอจะออกมา
สัญญาแล้วนะขอรับนายท่าน
ต้องเรียกว่าอะไร เรียกใหม่เสีย
ส ส ส สัญญาแล้วนะขอรับ คุณเหม
เก่งมาก น้อยพาตัวไปได้ เป็นจริงอย่างคำบอกเล่าของสาวใช้ที่ชื่อน้อย เกี่ยวกับเรื่องของหมอธีรเดช กับคำพูดที่บอกว่า คุณหมอธีรเดช เป็นคุณหมอที่เก่งมากที่สุด ใน ศตวรรษนี้แล้ว สำหรับคำพูดนี้ไม่ใช่คำพูดโอ้อวดเกินจริงเลยสักนิด ในที่สุดความรู้สึกแรก ของฝ่าเท้า ที่สัมผัสกับพื้นรองเท้า ของเข็มขิมก็เกิดขึ้นจนได้ แรงกดที่หนักบ้างเบาบ้าง ด้วยความที่ กะน้ำหนักของการลงฝีเท้า ยังไม่ถูกต้องเท่าใดนัก ทำให้การพยายามก้าวเท้าเดินออกไปข้างหน้า พลาดล้มโซซัดโซเซ ลงไป หลายต่อหลายครั้ง แต่ถึงอย่างนั้น เสียงหัวเราะของคุณนายของบ้าน ก็ยังดังระงมไปทั่วทั้งบริเวณ
คุณเหมครับ ยังมีอีกหลายที่เหลือเกิน ที่เข็มขิม อยากจะไปยิ่งนัก
หากเธอเดินได้คล่องกว่านี้อีกสักหน่อย ฉันจะพาเธอไปทุกที่ ที่เธออยากไปเลย
คุณเหมสัญญาแล้วนะครับ
ฉันให้สัญญา ใครกันที่เคยบอกเอาไว้ ว่าผู้ชายคนนี้ ช่างโหดร้ายและป่าเถื่อน ไม่เห็นจะเป็นจริงเลยสักนิด เข็มขิมได้กล่าวเอาไว้จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบทที่สิบของนิยายวายเรื่อง หัวใจเหมราชนะครับ โปรดติดตามรับฟังนิยายวายเรื่องหัวใจเหมราชนี้ในวันถัดไปนะครับ ตอนต่อไปจะเป็นยังไงจะสนุกมากแค่ไหนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดเข้าไปฟังนิยายเรื่องอื่นๆในวันว่างๆของคุณผู้ฟังด้วยนะครับ